ผมก็เลยอยู่ในแบบที่คุณจะต้องขโมยมีมที่ยังไม่หายไปจากโซเชียลมีเดียครับ มันยังอยู่กับเราเสมอครับมีมนี้ ใครขโมยของผม ตีนะครับ <laughs> เราต้องหา ตัวที่ถูกที่สุดใช่ไหมเพื่อที่จะฟาร์มเงินก่อน คือเราก็รออย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เราก็ยืนรออย่างเงี้ยเหรอทุงทุงทุงซาฮูร์โบเนกาปะตะปิมมันไม่มีเสียงอ่ะทำเสียงเองแล้วกัน เฮ้ย มันไม่มีตัวถูกๆออกมาเลยเหรอ <laughs> แล้วเราจะเริ่มกันยังไงอ่ะ เอ้ย มาแล้ว นี่ไง มาสองเลย อย่าขโมยกันครับ <laughs> อย่าเลยครับ สงสารผมเถอะ กดล็อก อ๋อ เขามี cooldown ในการล็อกประตูด้วยนะฮะ เฮ้ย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 สีทอง สีทอง อย่านะครับ ตีนะครับ <laughs> ใครจะขโมยของผม พลอตผมโคตรกระจอกเลย <laughs> มาดูซิว่าเราจะได้ฟาดใครสักคนหรือไม่ เราเริ่มจากการฟาร์มตัว โนบินีปาซาซีนี ปาซานินีอะไรวะ มันมีตัวนี้ด้วยเหรอ เราจะเอาเขามาให้มากที่สุดครับ พวกถูกๆเนี่ย เอาเขามาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยทีเดียว นี่คือ เทคนิคนะครับ เทคนิคเลย จดไว้เลย จดไว้เลย แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ ด้วย นะฮะ คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็ diamond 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 อย่าตีนะ ตีนะ อย่านะ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเนาะปิดประตู ขอบคุณ Membership ที่อยู่กับตรงนี้ด้วยครับ เพิ่มมาเยอะมากจริงๆหลายคนได้ gift sub แล้วจากคุณแพตตี้ครับ ใช่ gift member จากคุณแพตตี้ครับ ขอบคุณมากจริงขอบคุณมาก แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะครับทุกคน ทุกๆการสนับสนุนคือกำลังใจที่ดีครับ เพียงแค่คุณกดไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้ว ขอบคุณมาก อ่ะเล่นกันต่อเถอะ พูดจบแล้ว <laughs> พูดจบแล้ว ขายของจบแล้ว โทษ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 คนแบบก็หาค่าแครอทกินน่ะ ตอนนี้เรามีเงินทั้งหมด100 กว่าๆเองก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ว่า ผมว่า เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้จะเยอะแล้ว700แล้วนี่ไง799แล้ว เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะหยิบตัวที่ ราคาดีได้แล้วแหละใช่ไหม ราคาดีราคาดี เอาหนูนี่ดีกว่า ทิมชีสครับ ทิมชีสสิอะไรอะแก๊งเตอร์ ฟูเตปะทูเตปะอันนี้รู้อันนี้รู้ลิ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 ลาลาลาโทษโทษโทษไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้โทษโทษขอโทษได้ป่ะพูดผิดขอโทษได้ป่ะล่ะตอนนี้ผมมีเงิน 1,000 แล้วครับ คุณ ผมมี1 1 1 1 1 1 1,000 2,000แล้ว2,000แล้ว2,000 <laughs> อะไรอะแรดผสม เครื่องปิ้งขนมปัง 400,000นะเราซื้อไม่ไหวเนาะ เรามีแค่ 2,000 กว่าเองและถ้าผมกดอีกแล้วเขาจะไปอยู่ไหนอะ You need more room in your base to buy a Brainrot อ้าว ทำไงอะ อ๋อกดขายอย่างนี้เลย อ๋อ เข้าใจระบบแล้วเข้าใจระบบแล้วฮะ หนู 1,000 ครับหนู 1,000 เอาเนี่ยครับ ทาปาดีเฟโลทาปาดีเฟโล น่าจะเรียกอย่างนั้นนะ diamond ครับ diamond ครับเอาครับเอาครับ diamond ครับ ฟูลีฟูลา ฟูลีฟูลาฮะขออนุญาตฟาร์มเงินก่อนครับขออนุญาตฟาร์มเงินก่อนเลย ฟาร์มเงินกันแบบไวๆครับตอนนี้ยังไม่ได้ตีใครเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ตีใคร พร้อมออกลุย ไม่มีตัวอะไรแพงๆมาเลยอ่ะ เอ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมเอา อย่านะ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  ตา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 ซาฮุ ตัวสีทองด้วยแรผมว่าเราควรจะอัปเกรดได้แล้วแหละ ตัวนี้ก็ได้เอาก็ได้เอาก็ได้ ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงแล้วเอาก็ได้ เดี๋ยวเงินช้าละเดี๋ยวเงินช้าละ epic มาครับ100,000เปล่า 10,000เอาฮะเอาฮะ คาปูซิโนแอสซาซิโนครับนินจาจอมคาถาครับ คาดหัวนารูโตะด้วยไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอ <laughs> ไม่โดนลิขสิทธิ์เหรอไม่มีแคนคานงโคควยแทนนะผู้สะสมพลังหมอลำไว้ในแคนครับและเจอพลังจากอะไรนะ <laughs> แคนคานงโคควยทานผู้ค้นพบพลังหมอลำจากไวท์วิสกี้และสะสมพลังหมอลำซิ่งใน แคนแค่ขนมของควยทานตรงนี้เราก็รอเงินกันสักครู่ครับผมว่ามันโอเคระดับนึงแล้วถ้าจะเปลี่ยนให้เป็น rare แล้วก็ epic ขึ้นไปนี่ เล่นแบบว่าซีเรียสจริงจังหมดซีเรียสจริงจังบรีบรีบรี ซีกาบอม บิกัส ทำไมสำเนียงผมมันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมคุณทำหน้างั้นนะ หมึกกล้วยมาฮะเอ้ยไม่ใช่หมึกกล้วยโลมาโดนแย่งมาแล้วแย่งคืนแย่งคืนนะแย่งคืน เฮ้ ไม่นะต้องใช้เงินด้วยเหรอเวลาแย่งอ่ะโถ่เอ้ย นี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วฮะได้แล้วบานานิต้าดอบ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 เย็บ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  <laughs> ดอฟฟินิต้าครับ ไม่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  ไม่ไม่ของผมไม่อย่ายุ่งไม่ <laughs> มาดิแย่งอ่ะมาดิมาดิมาดิเมื่อกี้เขาซื้อไปแล้วแต่ผมซื้อกลับซื้อกลับไงล่ะขโมยกระโจนเรื่องปกติอยู่แล้วแถวนี้มันเถื่อนเนาะถ้ามันยังไม่ถึงบ้านนะคุณยังไม่เป็นเจ้าของมันหรอก <laughs> ถ้ามันยังไม่ถึงเบสของคุณคุณก็ยังไม่ใช่เจ้าของมันโอ้ยผมมี legendary เนี่ยแซมซัมซัมซัมบาซี่นี่บานานี่คือ legendary งั้นเหรอ เพิ่งรู้เฮ้ เฮ้ย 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 Brainrot God ครับคุณผู้ชม ตาลาเลโยตาลาลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาเฮ้ย ไม่มีเงินไม่มีเงินแต่อยากตีด้วย <laughs> ไม่มีเงินแต่อยากตีด้วยเฉยๆทำไมล่ะดีเอ้ยเอ้ย โอ้เขามีพึ่งโอ้เขาผมโดนพึ่งต่อยโอ้เมาเลยอัปเดตกันหน่อยครับตอนนี้ระดับเป็น epic ทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ legendary 2ตัวเนาะ ของ บา เบอร์บาโลนีโลลีโอลีนะฮะใช่แล้วเป็นคาปิบาร่านะครับตัวนี้ผมต้องเก็บไว้เลยเป็น legend คาปิบาร่าในมะพร้าวนะครับช่างเป็น character ที่เหมาะผมจริงๆผมดักอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่มีใครแบบลอดพ้นสายตาผมไปได้อะจริงๆเฮ้ยได้แล้ว นี่เรียบร้อยครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่นะโดนแย่ง ตีผมเหรอตีผมเหรอตีไง ยังไม่โดนแย่งครับบาเลริน่าคาปูซิน่าอยู่ใน base ของผมแล้ว ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงเงินผมต้องเยอะขึ้นอย่างยิ่งยวดแน่นอน Blood Moon เดี๋ยวนี้พี่ Blood Moon ด้วยเหรอ You got a free spin แล้ว spin ตรงไหนอะฮะ spin ตรงไหนอะครับเฮ้ยเขามี Blood Moon มาด้วยติดสถานะ Blood Lot ไม่ใช่ Blood Moon Blood Lot spin ตรงไหนอะครับอ๋อ spin ตรงนี้เหรอครับ spin ฟรีนะฮะ หนึ่งทีครับ วิ่งกลับเลยฮะได้เงินมา10,000ครับก็ไม่ได้แย่โอ้ยเขามีได้แต่ละเลโลแต่ละล่าด้วยระดับ Blood Lot เลยฮะอ๋อเขามีการันตี Legendary กับ Mythic ออกตรงนี้งั้นเหรอตามเวลาเนาะ ก็คือ ก็บอกแล้วว่าการันตีแล้วก็ ยังไงก็ไปแย่งกันเองแล้วกันอะไรกันอะ <laughs> Legendary กำลังจะออกมาแล้วครับและเป็น Legendary ที่เป็น Blood Lot ด้วยใช่ และผมต้องได้มันไปครับเราเก็บเงินพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะแบบว่า โซยโซยโซยเลย แย่งกันโซยเลยผมว่ามันไม่เกินหลักล้าน3 วิ 2 วิ 1 วิครับ ปุ๊บ กดเลยฮะ เฮ้ยตีครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอย่านะฮะ <laughs> อย่านะได้มาแล้วครับ Legendary อ้าวไม่ใช่บอทอ่ะ เฮ้ย Mythic ครับ เฮ้ยเงินพอเปล่าเงินพอเงินพอเงินพอ เจอดิ กูดาตินีแอดซาซาซีนี เป็นลิงผสม อะไรก็ไม่รู้อะเราได้ Mythic มาแล้ว แบบงงๆมาอีกแล้วครับ Mythic มาอีกแล้วครับ เอาอะไรออกดีเอาอะไรออกดีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้เฮ้ยเฮ้ยตีผมได้เฮ้ยไม่ผมอาจจะเงินหมดไม่ได้ Mythic อะเซ็งจังเลยตอนนี้ผมมีที่ว่างหนึ่งที่นะครับผมเคลียร์ที่ไว้สำหรับ Legendary ขึ้นไปเลยทีเดียว บอกเลยMythic การันตีเอ้ย เอ้ย Diamond ครับ เอะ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  อันนะอันนะ มีคนครับมีคนหายตัวแถวนี้ครับเอ้ยเงินหมดอ่ะ มีคน wind walk หายตัว กดนี่ไงเราแย่งได้อ้าวสรุปผมไม่ได้สักตัวเลย <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่นึงครับขอเก็บตังค์สักครู่หนึ่งเดี๋ยวออกไป แย่ง Brainrot กับเด็กๆนะครับเอามามันของเรานะนายก็เอาตัวนั้นไปสิ เฮ้ย legendary ฮะ legendary ฮะเฮ้ยไป2ตัว200,000 500,000เอา500,000เอา500,000เอา500,000อย่าได้200,000ด้วยตัวอย่าได้ตัวนั้นด้วยอย่าได้ตัวนั้นด้วยกดไม่ทันอ่ะเฮ้ยมาเฮ้ยเอาตัวไหนออกดีวะเฮ้ยปึ้มปึ้มไปตะปิมไปซะไปซะเฮ้ยนำมาของเรานะเอาของเรามา โอ้โหไปอย่างไกลของเรา legendary ของเราโอ้โห โคตรไกล ผมต้องปกป้องเขาให้สุดกำลังเลยครับ เงินไม่มีครับ ประเด็น เฮ้ยไม่ ฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อนเถอะนายเนี่ยฉันจะจำแกไว้มันไส้นักเหลือเติม Robux แม่ง <laughs> แบบมาได้สู้เว้ยแล้วไม่กดตั้งแต่แรกวะเจ๊ผมกดเงินหมดทำไมอ่ะ200,000นะไม่ได้หงุดหงิดเพราะโดนแย่งนะหงุดหงิดว่าทำไมกดแล้วต้องมาแย่งด้วยไม่เข้าใจทำไม ไม่ลากไปตั้งแต่แรกจะได้ไม่สู้เฮ้ย mythic มาครับ ไม่ขอได้ป่ะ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  ไม่นะ ไม่อ๋ออยู่กับผมแล้วอยู่กับผมแล้วโถ่เอ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่าโดนแย่ง mythic อีกตัวนะครับรีโน ทูเทอริโนตอนนี้ยังไม่คิดเรื่อง rebirth เลยฮะเงินพร้อมแล้วเนี่ยเหลือแค่แบบว่ากดกุ้งมากับกด ทูทูซาฮูร่าแค่นั้นนะผมไม่รู้ว่าไอ้กุ้งนั่นชื่ออะไรอ่านไม่ออกตาปินตาปินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมเลยอ่านนะเรียกไอ้กุ้ง <laughs> ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมแวะไปซื้อของนิดนึงผมแวะไปซื้อของนิดนึงดีกว่า ซื้อหมดเลย วางกับดุก วางกับดุกไว้วางกับดุก <laughs> กับดุกวางกับดุกไว้นี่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 เลยนี่เลย วางกับดุกกับดักครับเฮ้แก้เองไม่มีคนแก้ไอ้มือตบนี่คืออะไรอ่ะ คือมันแรงกว่าเหรอ อ๋อสปริงนี่ทำให้วิ่งเร็วโอเคโอเคโอเค เฮ้ย mythic มา mythic มาเฮ้ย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 ชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบนี่ไงกวาดเรียบกวาดเรียบครับจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับได้ไปครับ กวาดครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่ครับนี่ครับผมได้ไปครับเรียบร้อยเฮ้ย mythic มาอีกครับ mythic ไป เฮ้ยไปตบชมชิงวิ่งเราชมชิงครับชมชิงชมชิงล้านหนึ่งล้านหนึ่งครับปุ๊บเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยตีครับตีครับนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะอย่านะครับ อย่านะครับ มีแค่ไม้ธรรมดาอย่าครับอย่าเข้ามาครับ มีแค่ไม้เว็บซอนธรรมดาอย่าเข้ามานะครับไม่ได้เลยครับเรียบร้อยเลยครับบอมบอมบินี กาซินีครับ การเดินเข้าไปแย่งของกับพวกเด็กๆนั้นเป็นอะไรที่สนุกสนานเหลือเกินเฮ้ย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  เฮ้ยอย่านะครับอย่านะครับเฮ้ยกดผิดครับกดผิดแม่งไงอ่ะ <laughs> ไม่ได้เอาไอ้หนูนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กดผิดครับ ทีมชีตมาไงครับ ตัวดีแจ้งเงินให้ทราบครับตอนนี้ผมมีเงินเยอะที่สุดในแบบนี้นะในเซิร์ฟนี้อ่ะตอนเนี้ย ในเซิร์ฟเนี้ยที่ทุกคนอยู่ตอนเนี้ย ลองลงมาคือ 900,000 ครับผม3 ล้าน ผมว่าสู้ไหว ใช่ผมว่าสู้ไหวอยู่ ผมแช่ตรงนี้ไว้ก่อนปุ๊บอ่ะ ผมพร้อมแล้ว ผมพร้อมแล้วจังหวะนี้ผมพร้อมแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว10 วิครับ มาแล้ว โถเอ้ย โถเอ้ย ตัวเดิม <laughs> เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรหนูอะไรอะไรอย่าครับเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันครับไม่ทันผมหรอกครับนี่ครับนี่ครับตีครับ ตีครับจังหวะนี้ มาครับมาสิครับสู้ครับคุณสู้ นี่ไงโอ้โห step เขาดีว่ะ step เขาไม่ธรรมดาจริงฝากไว้ก่อนเด้อไอ้สองฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเจอแน่ <laughs> เดี๋ยวเจอแน่เอาเป็นว่าก็สนุกสนานพอสมควรแล้วนะครับไม่ได้ rebirth นะครับ rebirth ไปต่อคลิปหน้าดีกว่าถ้ามีใครอยากเล่นเพิ่มเติมนะครับหรือว่าตอนเนี้ย ใช่ผมจะไม่ได้ตัวที่มากกว่าระดับ mythic ขึ้นไปก็คือระดับ god นั่นเองซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะออกยากมากๆเลยครับกับการที่ผมเจอมันเดินแบบทาราเลโลทาราล่าอยู่ตามทางเมื่อกี้ ใช่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์ให้ด้วยก็จะดีนะ ว่าอยากให้เล่นอีกหรือไม่ครับหรือว่ามันสนุกไหมสนุกนะในส่วนตัวผมสรุปกันนิดนึงสนุกนะเป็นแมปที่ไม่คิดว่าจะ บันเทิงพอสมควรครับในการที่แบบไล่ตีคนนะครับฉุบชิงแย่งของกันและระบบของการที่แบบว่า เงินคุณจะไม่มีวันเขาเรียกว่าอะไรเฟ้อแน่ๆครับเพราะว่าคุณต้องฉบชิงแย่งกับคนอื่นด้วยระบบค่อนข้างดีครับไม่แปลกใจเลยที่มีคนเล่นถึง 3-4 แสน active กันอยู่พร้อมกันตอนนี้เนาะเจอครับทุกคน ถ้าผมออกมันจะยังอยู่ไหม แต่ผมอยากถ่ายรูปโดยไม่มีกรงตรงเนี้ยทำยังไงอะ <laughs> ทำยังไงอะ ต้องเซิร์ฟวีเหรอเซิร์ฟวีเสียตังค์นี่นะแน่แน่นอนอะ map อย่างนี้ต้องเล่นกับเซิร์ฟ public ปกติอะ